2026 AeroVolt คือการปฏิวัติครั้งสำคัญของโลกยานยนต์ไฟฟ้า ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำอนาคตและสมรรถนะที่เหนือความคาดหมาย การออกแบบภายนอกเน้นความลู่ลมสูง ด้วยเส้นสายที่ผสมผสานความโฉบเฉี่ยวกับความเรียบหรู กระจังหน้าแบบปิดสนิทไร้ช่องลมตามสไตล์รถ EV พร้อมไฟหน้า LED Matrix ที่ปรับลำแสงอัตโนมัติได้อย่างชาญฉลาด ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแบบคอมโพสิตคาร์บอนและอลูมิเนียมอลลอยทำให้ AeroVolt มีน้ำหนักเพียง 1,650 กิโลกรัมแม้จะเป็นรถขนาดกลางก็ตาม ระบบมอเตอร์คู่ Dual Electric Drive ของ AeroVolt ให้กำลังรวมสูงสุด 520 แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า 900 นิวตันเมตร สามารถเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 3.8 วินาทีความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ 240 กิโลเมตร ชั่วโมง เพื่อรักษาสมดุลระหว่างสมรรถนะและความปลอดภัย แบตเตอรี่แบบ Solid State ความจุ 110 กิโลวัตต์ชั่วโมงช่วยให้วิ่งได้ไกลถึง 750 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว Ultra Fast Charge จาก 10%ถึง 80%ในเวลาเพียง 15 นาที AeroVolt ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟฟ้าที่แรงและวิ่งไกล แต่ยังเป็นหนึ่งในรถที่มีระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 4 ที่ล้ำสมัยกล้องรอบคัน 12 ตัวเรดาร์และลิด้ารวมกันเพื่อสร้างภาพ 3 มิติรอบตัวรถแบบเรียลไทม์พร้อมระบบ AI ที่เรียนรู้จากข้อมูลการขับขี่ทั่วโลก ทำให้สามารถขับได้เองในเมืองทางหลวงหรือแม้กระทั่งในสภาพอากาศเลวร้าย ผู้ขับสามารถปล่อยมือและพักผ่อนได้เต็มที่ในบางสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารเน้นความหรูหราผสมเทคโนโลยีล้ำยุค แผงคอนโซลกลางเป็นจอ OLED ขนาด 15 นิ้วความละเอียด 8K ที่รองรับการควบคุมด้วยท่าทางมือและคำสั่งเสียง เบาะนั่งหนังวีแกนตัดเย็บด้วยลวดลายพิเศษ พร้อมระบบนวดแบบ 5 โซนและปรับอุณหภูมิได้ทั้งร้อนและเย็น เสียงเพลงถูกส่งผ่านลำโพง Quantum Sound 18 จุดพร้อมระบบเสียง 3 มิติที่ให้ประสบการณ์เหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต ระบบกันสะเทือนของ AeroVolt เป็นแบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับความสูงและความแข็งอัตโนมัติตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ทำให้การขับในเมืองนุ่มสบายและการเข้าโค้งบนถนนชนบทมั่นใจเต็มที่ โหมดการขับมีให้เลือก 5 แบบตั้งแต่ Eco Comfort Sport Track ไปจนถึง Autonomous ซึ่งปรับทุกอย่างให้เหมาะสมกับการขับขี่แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ความปลอดภัยถือเป็นหัวใจหลักของ AeroVolt มาพร้อมระบบป้องกันการชนด้านหน้าและด้านหลังแบบอัจฉริยะ ระบบหลีกเลี่ยงการชนอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและสัตว์ใหญ่ในยามค่ำคืน รวมถึงระบบเตือนผู้ขับหากมีอาการง่วงนอน นอกจากนี้แบตเตอรี่ยังผ่านมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด UL 2580 และมาพร้อมระบบตัดวงจรอัตโนมัติในกรณีเกิดอุบัติเหตุรุนแรง ในด้านการเชื่อมต่อ AeroVolt รองรับ 6G Connectivity ทำให้รถสามารถสื่อสารกับโครงสร้างพื้นฐานของเมืองและรถคันอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นการรับข้อมูลสภาพการจราจร อุบัติเหตุข้างหน้า หรือแม้แต่การค้นหาจุดชาร์จว่างใกล้ตัวรถโดยอัตโนมัติ ระบบซอฟต์แวร์ทั้งหมดสามารถอัปเดตผ่าน OTA Over the Air เพื่อเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ๆ หรือแก้ไขข้อบกพร่องได้ทันทีโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ นอกจากสมรรถนะและเทคโนโลยีแล้ว AeroVolt ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง วัสดุภายในกว่า 70%เป็นวัสดุรีไซเคิลหรือวัสดุที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ การผลิตในโรงงานใช้พลังงานหมุนเวียน 100%และปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ การพัฒนา AeroVolt จึงไม่เพียงตอบโจทย์คนรักความแรง แต่ยังสอดคล้องกับวิถีชีวิตที่ยั่งยืนในอนาคต